เฮ้ยเยี่ยมมากที่โต เดินคนกลางคน เข้าบุกพื้นที่ skibidi toilet เฮ้ยพวกมันมาแล้วยิงมัน นั่นเล่มมันยิงใส่เราคืนเราต้องยิงมันคืน นี่ ไม่ตายเธอเจ้า Skibidi สามหัวอุ้ย มันคล้ายท่าน Cameraman มาช่วยแล้วไม่เป็นไรจะตัวเล็กเท่าไหร่ตูมนี่ เฮ้ย นี่ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้การแล้วไปดีกว่า เฮ้ยคิดว่ามันเริ่มแยกแล้วนะในฝุ่นนั่น อันนี้ฉันว่าแล้วเอ้ย มันตายไปแล้ว แต่เถอะ เฮ้ยฉันมาช่วยแล้วนะตัวเล็ก นี่ ยิงเฮ้ย ทิ้ง พังไม่ต้องทิ้ง รักษาโรคฮะพังแล้วเหรอแล้วถังคันนั้น ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันซ่อมให้ เอง